ก่อนที่จะไปฟังกัน ก็เหมือนเดิมครับ ฝากทุกท่านกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้กันด้วย และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งติดตาม จะได้ไม่พลาดคอนเทนต์หลอนๆจากเรื่องสยองในห้องมืด เรื่องสยองในห้องมืด เรื่องนี้ครับ เป็นเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับ คู่รักที่มีหนึ่งคนถูกผีสิงครับ เรื่องนี้เป็นหนึ่งเรื่องราวจากทางบ้านครับ เจ้าของเรื่องมีชื่อว่าคุณนนท์ แต่ก่อนอื่นต้องบอกก่อนเลยนะครับว่าคุณนนท์เนี่ยยังไม่มีแฟนนะครับ แต่ว่าเหตุการณ์ที่เขานำมาเล่าเนี่ยเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับพ่อและแม่ของคุณนนท์ครับ โดยจุดเริ่มต้นของเรื่องเนี่ยมันมีอยู่ว่า พ่อกับแม่ของคุณนนท์ครับ จะออกไปเที่ยวสังสรรค์กับเพื่อนๆที่ทำงานด้วยกันครับ โดยที่ตัวคุณนนท์บอกว่าเรื่องราวเหล่านี้ก็จะเป็นเหตุการณ์ปกติครับ ในทุกๆปีครับ ก็จะมีหนึ่งครั้งสองครั้งเนี่ยแหละ ที่เขาจะออกไปเที่ยวกับเพื่อนๆกัน ก็ไปหลายที่ครับ บางครั้งก็ไปไกล บางครั้งก็ไปใกล้ ไปนอนหนึ่งวันบ้าง สองวันบ้าง ตามประสาเพื่อนฝูง ที่บางคนก็ไม่ได้เจอกันมานานครับ โดยที่ครั้งนี้ครับ ตัวคุณนนท์เองเนี่ยไม่รู้เรื่องเลยนะครับ เขาเนี่ยก็ไปทำงานตามปกติของเขา ทุกวันนี้ตัวคุณนนท์ไม่ได้อาศัยอยู่กับพ่อแม่แล้วครับ ก็จะมีการโทรพูดคุยกันบ้างเล็กน้อย ในแต่ละเย็นของทุกๆวัน แต่เรื่องราวเนี่ยเขามารู้ภายหลังครับ เพราะว่าตัวเขาเองเนี่ยในวันที่เกิดเหตุครับ พ่อเนี่ยก็โทรมาหาเขา ซึ่งมันก็ทำให้เขารับรู้ว่ามันเกิดเหตุไม่ดีกับพ่อและแม่ จากนั้นคุณนนท์ก็ทำการสอบถามครับเมื่อมีโอกาสได้กลับบ้าน ก็ได้ความอยู่ว่าเรื่องเนี่ยมันเริ่มต้นมาจากกลุ่มเพื่อนของพ่อแม่เนี่ย ก็คือคุณลุงคุณป้าคุณน้าคุณอาเนี่ยเขามีแผนที่จะไปเที่ยวกันครับ โดยสถานที่เที่ยวในครั้งนั้นครับ ตัวคุณนนท์บอกว่ามันก็ไม่ได้ไกลจากบ้านมากนัก บ้านของเขาเนี่ยอยู่ที่จังหวัดหนึ่งทางภาคเหนือ แล้วสถานที่เที่ยวเนี่ยที่จะไปกันห่างจากบ้านเขาเนี่ยแค่ระยะทางประมาณ หกสิบ กิโลเมตรเท่านั้น แต่ว่ามันจะเป็นที่เที่ยวในลักษณะของรีสอร์ทครับ โดยที่รีสอร์ทแห่งนี้ครับ ก็เป็นรีสอร์ท ของเพื่อนพ่อเนี่ยแหละ ก็ทำให้สบายใจครับเป็นสถานที่ของเพื่อน จะเสียงดังจะพูดคุยจะเต็มที่ยังไงก็ได้ วันนั้นก็เรียกได้ว่าปิดรีสอร์ทกันเลยครับไม่รับแขกอื่นเลย คนที่ไปเที่ยวเนี่ย ก็มีอยู่ประมาณ แปดเก้า คน ก็ประมาณ สี่ห้า ครอบครัวนั่นแหละครับ โดยจุดเริ่มต้นเนี่ยก็เริ่มจากวันแรก ที่ทุกคนก็นัดกันไปใช่ไหมครับนัดกันก่อนหน้านั้นแล้ว พอถึงวันงานเนี่ยก็ขับรถกันไปครับ ไปเจอกันตั้งแต่ช่วงบ่ายๆซึ่งรีสอร์ทแห่งเนี้ย ก็จะอยู่ท่ามกลางป่าเขาแห่งหนึ่งครับ ซึ่งก็เป็นสถานที่ท่องเที่ยว ที่คิดว่าถ้าเอ่ยชื่อไปเนี่ย หลายๆท่านก็คงจะรู้จักเป็นอย่างดี เมื่อไปถึงครับในช่วงเวลาบ่าย ก็ยังคงมีการไปเที่ยวดูตามสถานที่ดูธรรมชาติไปครับ แล้วทุกคนก็มารวมตัวกันในช่วงเวลาเย็น เพื่อที่จะทำการรับประทานอาหารด้วยกันครับ พ่อกับแม่ของคุณนนท์ครับก็ขับรถไปที่รีสอร์ทแห่งนั้น โดยที่พ่อก็เล่าให้ฟังครับว่า รีสอร์ทเนี่ย จะอยู่ไม่ไกลกับเขตอุทยานมากนัก ดังนั้นเนี่ยมันทำให้บริเวณนั้นเนี่ยยิ่งเป็นช่วงหยุดยาว ก็จะมีรถเป็นจำนวนมากครับรีสอร์ทโดยรอบก็จะเต็มไปหมด คนจะมาพักอาศัยกันเยอะมากมาย แต่วันที่เขาไปกันเนี่ยก็ไม่ใช่ช่วง high season ครับ ทำให้คนไม่ได้เยอะมากนัก แถมเพื่อนที่เป็นเจ้าของรีสอร์ทก็ปิดรีสอร์ท ยิ่งทำให้สบายใจ พอเพื่อนๆมารวมตัวกันขับรถเข้าไปในรีสอร์ท ทางที่เข้าไปเนี่ย ก็เรียกได้ว่า เป็นทางแบบลูกรังนะครับ จากถนนที่เข้าอุทยานเนี่ยคือทางปกติ พอเลยจากถนนเส้นนั้นมา ก็เหมือนจะขับรถเข้าไปในหมู่บ้าน จากหมู่บ้านก็ขับเข้ามาในซอยที่เป็นซอยของรีสอร์ท ตลอดเส้นทางก็จะเป็นลูกรังแล้วก็มีต้นไม้มีหญ้าตามสองข้างทางอย่างเงี้ยครับ ซึ่งพอขับตรงไปจนสุดทางรีสอร์ทเนี่ยจะอยู่ด้านหน้าพอดี เรียกได้ว่าถ้าเข้าซอยนี้มาก็คือต้องเข้ารีสอร์ทไม่มีทางวนออกทางไหนครับ พอเข้ามาในโซนรีสอร์ทครับ ตรงเข้ามาเนี่ยจากประตูด้านหน้าครับ ก็จะเป็นลานจอดรถกว้างๆจากลานจอดรถ เลี้ยวไปทางขวา ตรงเข้าไปข้างในก็จะเป็นพวกเคาน์เตอร์รับแขก แล้วก็จะมีบ้านเรียงกันหลายหลังครับ ในโซนเคาน์เตอร์เนี่ยก็จะมีเหมือนน้ำตกเล็กๆที่เป็นธารน้ำไหลมาแล้วก็เหมือนว่าเจ้าของรีสอร์ทเนี่ยไปตกแต่งไว้ให้เป็นลักษณะน้ำตก ทั้งรีสอร์ทเนี่ยเรียกได้ว่าก็มีขนาดค่อนข้างใหญ่เลย มีบ้านให้พักเนี่ย เจ็ดแปด หลัง ก็ เหมาทั้งรีสอร์ทนะครับสบายวันนี้ จากนั้นก็มีการเอาโต๊ะมาตั้งกินกันกลางลานนั่นเลยลานจอดรถนั่นแหละครับ หน้าเคาน์เตอร์รับแขก เพราะว่าบริเวณเนี้ยจะเป็นบริเวณที่ค่อนข้างสว่างด้วยความที่เป็นเคาน์เตอร์รับแขกแขกจะเข้ามาเช้ามาเย็นมาดึกก็ไม่รู้เลยจัดแสงสว่างๆไว้ให้ จากนั้นถ้าเดินเข้าไปตามทางที่เป็นบริเวณบ้านเนี่ยก็จะมีแสงนะครับแต่ว่าไม่ได้สว่างเท่าบริเวณนี้ ก็จะไม่ได้สว่างนักเพื่อให้คนพักผ่อนได้นั่นแหละครับ บรรยากาศโดยรอบเนี่ย พ่อของคุณนนท์บอกว่า มันก็ดูสงบเป็นธรรมชาติ ช่วงเวลาเย็นช่วงเวลาหัวค่ำเนี่ยได้ยินเสียงน้ำไหลจากน้ำตกที่ทางรีสอร์ทเขาจัดทำไว้เนี่ย รวมไปถึงเสียงนกเสียงไม้เสียงลม มันสงบมากๆครับ แต่อีกใจหนึ่งครับก็คิดว่าถ้าเกิดไม่มีผู้คนบริเวณนี้เลยเนี่ย มันคงจะน่ากลัวมากๆครับ เพราะโดยรอบนั้นก็มีแต่ต้นไม้มีแต่ป่า มีแต่เขา ทุกคนครับก็มารวมตัวกันอยู่ที่โต๊ะที่จัดไว้ โดยที่ก็ดีหน่อยครับว่ามีพนักงานของรีสอร์ทเนี่ยเขาก็มาคอยเสิร์ฟอาหาร คอยชงเครื่องดื่มให้ โดยความที่เพื่อนกันไม่ได้เจอกันนานครับก็คุยกันสนุกสนาน ตั้งแต่ช่วงเย็น มีการสั่งอาหารนั่นนี่มากินครับ ก็อร่อยอร่อยกันใหญ่ครับนั่งคุยกันมีคนบริการ อยากกินอะไรก็ได้กิน อยากดื่มอะไรก็ได้ดื่ม เรียกได้ว่าเพื่อนที่เป็นเจ้าของรีสอร์ทเนี่ยจัดให้อย่างเต็มที่ จนกระทั่งเวลามันก็ผ่านไปครับ บางคนก็เริ่มที่จะมึนเมา บางคนก็ยังสนุกยังดื่มได้เรื่อยๆ จนกระทั่งเวลาเนี่ยอยู่ที่ประมาณสักสองทุ่ม มันก็เริ่มมีบางคนที่ขอไปพักก่อน ไปพักในที่เนี้ยก็ไม่ได้ว่าไปนอนเลยนะครับก็นั่งพักเอนหลังอยู่แถวนั้นแหละ พอตื่นขึ้นมาก็มากินมาดื่มกันต่อ เรียกได้ว่าใจสู้กันมากครับ ก็เป็นอย่างนี้ไปครับเวลาก็ผ่านไปผ่านไป ตอนแรกๆอยากเข้าห้องน้ำก็เดินไปเข้ากัน อยาก ทำอะไรก็ยังเดินไปหยิบจับอยู่แต่ช่วงหลังๆไม่รู้ว่าด้วยความขี้เกียจ ความมึนเมาหรือความเหนื่อยล้าทุกคนก็เริ่มจะไม่ค่อยขยับครับ บางคนอยากจะเข้าห้องน้ำ ถ้าผู้ชายก็ง่ายหน่อยลุกจากโต๊ะครับ ออกจากลานจอดรถไปยืนข้างๆ ก็ฉี่กันตรงข้างทางตรงนั้นไป ผู้หญิงบางคนก็อ่ะ อาจจะยากหน่อยก็ไปเข้าห้องน้ำบ้างแต่บางคนไม่ไหวจริงๆครับไม่อยากเดินไกลก็ไปหาพุ่มไม้ตามนั้น แล้วจุดเริ่มต้นมันก็มาจากตรงนี้แหละครับ ตัวคุณนนท์เนี่ยบอกว่า แม่ของเขาเนี่ย ก็คงจะดื่มเต็มที่ซะเหมือนกันแหละ ก็คงจะเมาได้ จังหวะได้อารมณ์ขนาดหนึ่งถึงขั้นที่ว่า ไม่อยากจะลุกไปเข้าห้องน้ำแล้ว ก็เลยตัดสินใจครับ ลุกจากโต๊ะเนี่ยก็ชวนเพื่อนผู้หญิงอีกคนหนึ่ง เดินออกจากบริเวณนั้นครับ แล้วก็ ต้องอธิบายอีกทีนะครับถ้าเราขับรถเข้ามาเนี่ยจะเจอลานจอดรถใช่ไหมครับ ถ้าเลี้ยวไปทางขวาก็จะเป็นโซนเคาน์เตอร์รับแขกเนาะจะเป็นซุ้ม เป็นเหมือนบ้านที่มีหลังคาแต่ไม่มีกำแพงนะครับ แต่ถ้าเกิดเราเลี้ยวขวาอีกครั้งหนึ่งเนี่ย มันก็จะเป็นเนินครับ เป็นเนินเดียวกันกับน้ำตกนั่นแหละ ก็ตัดสินใจว่าเอ้ยไม่อยากเดินไกล เนี่ยน้ำตกเนี่ยก็ไม่ได้ไกลมากก็เดินไปที่เนินน้ำตกแล้วก็เดินขึ้นไปข้างบนหน่อยเพราะมันจะมีพุ่มต้นชาที่เขาทำไว้เป็นเหมือนแนวรั้วของรีสอร์ทครับ ก็ลุกขึ้นไปชวนเพื่อนไป แล้วก็ไปนั่งฉี่ตรงนั้นครับหลังจากพุ่มต้นชาตรงนั้นแหละ ฉี่เสร็จปุ๊บครับก็กลับมานั่งที่เดิม พอกลับมานั่งที่เดิมเนี่ยก็กินดื่มกันไปครับ แล้วจากนั้นครับอาการก็เริ่มออก โดยที่จุดเริ่มต้นเนี่ยครับมันก็เริ่มมาจากที่ คุณพ่อของคุณนนท์ครับก็ชวนคุณแม่คุยเออเป็นยังไงบ้างสนุกไหมอะไรไหม แต่ตอนนั้นครับตัวคุณพ่อบอกว่าคุณแม่เนี่ย เหมือน เมามากๆตอนแรกไม่ได้คิดอะไรครับอาการเนี่ยเหมือนคนเมา พอเราถามอะไรเข้าไป เขาก็ยิ้มยิ้มครับเม่อเม่อลอยลอยตอบช้าๆไม่ตอบบ้างอาการเป็นแบบนี้ครับ ก็ไม่ได้คิดอะไรตอนแรกก็คิดว่าคุณแม่อาจจะเมา ก็เลยปล่อยผ่านไปสักแป๊บหนึ่งครับแต่เห็นคุณแม่ยังไม่ดีขึ้น เครื่องดื่มเนี่ยก็หยุดดื่มแล้วนะครับไม่กินอะไรละนั่งเม่อเม่อลอยๆอยู่ตรงนั้น สักพักครับก็เลยคิดว่าอ่ะ อาจจะเมามากจริงๆอาจจะไม่ไหวแล้วหรือเปล่า คุณพ่อครับก็เลยคุยกับเพื่อนว่าอ่ะแม่อาจจะไม่ไหวละ แฟนไม่ไหวแล้วเดี๋ยวขอพาแฟนไปนอนก่อนละกัน เพื่อนก็บอกเออไปเลยไปเลยไม่เป็นไร คุณพ่อก็เลยจะชวนคุณแม่ครับไปนอนในบ้านจะได้พักผ่อนถ้าจะไม่ไหวละก็จับแขนจะอุ้มขึ้นครับจะยกขึ้น แต่ปรากฏว่าพอจับแขนไปเนี่ยคุณพ่อบอกว่าคุณแม่เนี่ยสะบัดแขนครับ คุณพ่อเองก็ตกใจว่าเกิดอะไรขึ้น ปกติไม่เคยเป็นแบบนี้เลยครับแม้ว่าจะเมาแค่ไหนก็ตาม ก็เลยถามว่าเอ้ยเป็นอะไรหรือเปล่าไหวหรือเปล่านั่งพักก่อนไหมด้วยความที่ตัวเองก็เป็นห่วงครับเพราะดูท่าไม่ค่อยดี แต่คุณแม่เนี่ย ก็ยังนั่งเม่อๆอยู่ครับ นั่งเหม่อลอย ถามอะไรก็ไม่ตอบครับตาก็ลอยๆไป ตอนนั้นเองเนี่ยตัวคุณพ่อสังเกตได้มากขึ้นครับถึงความผิดปกติ เพราะปกติเนี่ยคุณแม่จะไม่ใช่แบบนี้เลย ในขณะที่เพื่อนๆก็ยังไม่รู้ครับก็ยังแซวๆกันอยู่ว่าเอ้ยแฟนเมาแล้วไม่ไหวแล้วมั้งอย่างนี้คือก็ยังสนุกสนานกันครับคุณพ่อเองก็ไม่ได้คิดอะไรครับก็นั่งลงแล้วก็อ่ะทำเป็นยิ้มๆแล้วก็คุยกับเพื่อนไปก็คิดในใจว่าอ่ะถ้ายังไม่อยากไปก็นั่งก่อนละกัน จากนั้นครับพ่อก็นั่งคุยคุยไปแล้วก็พยายามชวนคุณแม่คุยครับ เฮ้ยเธอเป็นอะไรหรือเปล่าไหวไหมไปพักก่อนไหมหรือว่านั่งหลับตรงนี้ก็ได้ แต่ไม่ว่าจะชวนคุยอะไรก็ตามครับ คุณแม่ก็จะไม่ตอบ นั่งเม่อเม่อมองซ้ายมองขวา มองเข้าไปในป่าบ้าง ยิ้มยิ้มอยู่คนเดียวบ้าง คุณพ่อเนี่ยก็เริ่มรู้สึกใจไม่ค่อยดีมากขึ้นครับว่าเกิดอะไรขึ้นกับคุณแม่ แล้วจากนั้นเองครับก็เริ่มมีเพื่อนผู้หญิง เพื่อนของคุณแม่บางคนเนี่ยสังเกตเห็นอาการครับ ก็เลยถามเอ่ยถามขึ้นมาครับเออว่าเป็นอะไรไม่ไหวหรือเปล่าก็ทุกคนก็เริ่มมีความสนใจมาที่คุณแม่มากขึ้น แต่ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนผู้หญิงเองก็ตาม จะเป็นเพื่อนผู้ชายคนอื่นเองก็ตาม จะเป็นคุณพ่อเองก็ตาม ไม่ว่าใครเนี่ยจะถามอะไรคุณแม่ คุณแม่ก็ไม่ตอบครับ ทุกคนก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยมันมันแปลกละ มันไม่น่าใช่ปกติ เพราะเดิมทีเนี่ยคุณแม่จะเป็นคนอัธยาศัยดีมากครับ จะสนุกสนานตลอดเวลา ใครชวนพูดชวนคุยก็จะตอบเสมอ แต่ครั้งเนี้ยกลับแปลกไปเลย ตาก็ไม่ยอมสบตา ถามก็ไม่ยอมตอบ เหม่อมองนั่นมองนี่ ปากก็พึมพำพึมพำ พูดอะไรก็ไม่รู้เรื่องครับ หลังๆคุณแม่ก็เริ่มมีส่งเสียงออกมาครับ ซึ่งคุณพ่อก็บอกว่าเขาก็จับใจความไม่ได้นะครับ เสียงมันก็จะแบบเมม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  อะไรแบบนี้ครับ คือก็อธิบายได้ไม่ถูก จากนั้นครับ ตัวคุณพ่อเนี่ยก็เริ่มรู้สึกไม่ดี เพื่อนๆในวงก็เริ่มรู้สึกไม่ดี พยายามเรียกสติครับ จับแขนเขย่าตัวเบาๆ คุณแม่เนี่ยก็เหมือนพยายามปัด พยายามสะบัดแขนออก ทุกคนก็ไม่รู้จะทำยังไง ในตอนนั้นเองครับ ตัวคุณพ่อเนี่ย คิดอะไรไม่ออกเหมือนกัน คิดถึงคุณนนท์ครับ เพราะคุณพ่อเนี่ยให้เหตุผลว่า แม่เนี่ย รักคุณนนท์มากครับ คิดว่าแม่เนี่ยไม่รู้ว่าเป็นอะไร แต่อยากจะโทรหาคุณนนท์ ให้คุณนนท์เนี่ยลองคุยกับแม่ ลองเรียกสติแม่ดู แม่อาจจะดีขึ้น คือไม่ได้คิดว่าเป็นเรื่องผีสางใดๆทั้งสิ้นนะครับ อาจจะคิดว่าเอ๊ะ สมองกระทบกระเทือนหรือเกิดภาวะอะไรขึ้นมาหรือเปล่า เลยอยากให้ลูกชายเนี่ยลองเรียกชื่อแม่ ลองคุยกับแม่ดู พ่อก็เลยทำการโทรไปหาคุณนนท์ครับ ซึ่งตัวคุณนนท์บอกว่าเขาก็ได้รู้เหตุการณ์จากตรงนั้นนั่นแหละ ตัวเขาเองเนี่ย ตอนนั้นก็เป็นเหตุการณ์ต่อนะครับ คือตัวคุณนนท์เนี่ยก็มารู้คือตอนที่คุยกับพ่อ พ่อก็บอกกับคุณนนท์ว่า นนท์ลองคุยกับแม่หน่อย แม่เป็นอะไรไม่รู้ พูดไม่รู้เรื่องเลยตอนเนี้ย เหมือนเม่อเม่อเบอเบอไปเลย ตัวคุณนนท์เองก็บอกอ่ะไหนผมขอลองคุยหน่อย ก็เอาโทรศัพท์ให้แม่คุยครับ ซึ่งพ่อบอกว่ายื่นโทรศัพท์ให้แม่ยังรับโทรศัพท์อยู่นะครับ แล้วก็เอาไปคุย แล้วคุณนนท์เนี่ยก็ถามครับว่าแม่เป็นอะไร สิ่งที่คุณนนท์ได้กลับมาก็คือเป็นเสียงแบบเดิมครับ เบอร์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  เบอร์เบอร์ แม่เป็นอะไร แม่โอเคไหม แม่เป็นอะไรหรือเปล่า ตัวคุณนนท์บอกว่าตอนนั้นอ่ะเขาไม่รู้เลยว่ามันเกิดอะไรขึ้น เขารู้แค่ว่าเหมือนแม่ไม่ค่อยมีสติ พ่อเล่าให้ฟังว่าอยู่ๆก็เกิดแบบนี้ สิ่งที่คุณนนท์ทำก็คือเขาก็ไม่ได้อยากจะว่าแม่เขา เขาไม่อยากจะทำอะไรนะครับ แต่คุณนนท์เหมือนพยายามตะโกนเรียกสติผ่านโทรศัพท์ ก็แม่ แม่เป็นอะไรหรือเปล่า ฮัลโหลแม่ ก็ใช้เวลาเรียกอยู่ประมาณ สี่ห้า นาทีอย่างเงี้ยครับ จนเหมือนไม่ได้ความอะไรครับ คุณนนท์เองก็เป็นห่วงครับ แล้วก็คุยกับพ่อต่อก็ถามว่า เอ้ยพ่อแม่เป็นอะไรอ่ะ ทำไมเรียกไม่รู้เรื่องอะไรเลย พ่อก็บอกว่าไม่รู้เรื่องเหมือนกัน ไม่รู้จะทำยังไง คิดอยู่ว่าเดี๋ยว เนี่ยถ้าเกิดยังไม่ดีขึ้นเนี่ย อีกสัก สี่ห้า นาทีไม่ดีขึ้น เดี๋ยวจะพาพาไปที่โรงพยาบาล ไม่รู้ว่าเกิดอะไรกระทบกระเทือนกับสมองของแม่หรือเปล่า หรือว่า มันเกิดภาวะอะไรขึ้นหรือเปล่า คือทุกคนก็เป็นห่วงมากครับตอนนี้ จากนั้นครับพ่อก็เลยวางสายจากคุณนนท์ไปก่อน ก็บอกว่าขอไปดูแม่ก่อนนะ คุณนนท์ก็เป็นห่วงบอกว่าถ้าถ้าได้ความยังไงก็โทรบอกนนท์ด้วย จากนั้นก็วางสายกันไปครับ หลังจากนั้นครับคุณพ่อก็พยายามถาม ก็ยังไม่ได้คำตอบครับ จนกระทั่งก็ถามกับเพื่อนครับว่าเออเห็นสังเกตไหมว่าแฟนเนี่ย เป็นแบบนี้ตั้งแต่ตอนไหนอะไรยังไง ก็คุยกันไปคุยกันมา ก็เล่าย้อนไปเล่าย้อนมาสรุปก็ได้ความว่าเนี่ย เห็นว่าแฟนของ ก็คือคุณแม่เนี่ยเห็นว่าคุณแม่เนี่ย เริ่มมีอาการแปลกๆเนี่ยหลังจากที่ไปฉี่มา ก็ถามครับเอาไปฉี่ที่ไหนอะไรยังไง ก็บอกว่าเนี่ยไปฉี่ตรงนี้ตรงนี้หลังน้ำตกนี่ ปรากฏว่าเพื่อนของพ่อที่เป็นเจ้าของรีสอร์ทครับก็แบบอุทานออกมาเลยแบบเฮ้ยไปฉี่ตรงนั้นได้ยังไง ตรงนั้นน่ะเป็นศาลเป็นที่ศาล แล้วที่สำคัญเนี่ย ไม่ใช่ศาลของรีสอร์ทนะครับแต่เป็นเหมือนศาลของหมู่บ้านศาลของป่าแห่งนี้ เขาเนี่ยตั้งไว้บริเวณยอดตรงนั้นก็คือหลังน้ำตกที่รีสอร์ทสร้างไว้เนี่ยคือผัดเข้าไปอีกนิดนึง ซึ่งเพื่อนที่พาแม่ไปฉี่เนี่ยก็โอ้ไม่รู้เลย ไม่เห็นด้วยมันมืด ก็พาไปฉี่เอาแล้วถ้าเกิดเหตุการณ์แบบนี้จะทำยังไงดี คุณลุงเจ้าของรีสอร์ทครับก็เลยบอกว่าเอ้ยตั้งอย่างนี้ไม่ได้ละ ไปหาหมอไปอะไรก็ไม่น่าหาย ด้วยความที่คุณพ่อก็บอกนะครับว่าที่พื้นถิ่นตรงนั้นเขามีความเชื่อเรื่องนี้มากๆครับ ก็เลยถามว่าเราจะแก้ไขยังไงได้ ท้ายที่สุดครับเจ้าของรีสอร์ทคุณลุงเนี่ยก็ไปหาพวกธูปพวกเทียนพวกพวงมาลัยมาครับให้ทีมงานให้พนักงานเนี่ยไปช่วยหากันมา ก็ได้มาครับแล้วก็พาคุณแม่เนี่ย ทุกคนเนี่ยก็ค่อยประคองคุณแม่ครับขึ้นไปยังจุดนั้น แล้วก็จุดธูปจุดเทียนปรากฏว่าคุณพ่อบอกว่าหลังจากน้ำตกเนี่ยมันก็จะมีทางเดินขึ้นไปเป็นเนินเล็กๆครับมีขั้นบันไดเล็กๆที่เขาคงทำไว้สำหรับขนของตอนทำน้ำตกนั่นแหละ แล้วก็มีต้นชาเลยจากต้นชาไปมันมืดจริงไม่เห็นเลยแต่ถ้าสังเกตดูดีๆเนี่ยมันจะมีต้นไม้นิดๆหน่อยๆแล้วก็จะมีศาลอยู่จริงๆด้วย ซึ่งศาลเนี่ยเรียกได้ว่าเป็นศาลที่ค่อนข้างใหญ่เลยครับ ตั้งอยู่กลางดงไม้ครับถ้าไม่สังเกตก็ไม่เห็นครับเพราะศาลก็เป็นศาลไม้สีไม่ได้สว่างมากนัก พอสังเกตเนี่ยเออมันใหญ่จริงๆนะเป็นศาลไม้ที่ดูค่อนข้างใหญ่ดูค่อนข้างขลังเลยล่ะ แล้วก็ดูมีอายุมากๆด้วย ก็พาคุณแม่ไปเนี่ย จุดธูปให้กำมือพนมครับคือคุณแม่ณตอนนั้นเนี่ย แบบไม่ได้สติสุดๆครับแค่กำธูปกำเทียนเนี่ยมือยังทำไม่ถูกเลย คุณพ่อเนี่ยต้องจุดแล้วก็เอามือประกบไว้ด้วยกันครับซึ่งคุณแม่ก็ยังงึมงำงึมงำบุ่มบอมบุ่มบอมยังไม่รู้เรื่องเลยครับ แล้วทุกคนเนี่ยก็ไหว้ ขอโทษขอโพยขอ ให้ท่านเนี่ยอย่ามาทำร้ายอย่าอะไรเลยคือ แบบผิดไปแล้วที่มาฉี่ตรงนี้ด้วยความที่ไม่รู้ก็ขออภัยขออะไรกันไป จนกระทั่งเสร็จสิ้นครับคุณพ่อเนี่ยก็พาคุณแม่มานั่งพัก ซึ่งบอกเลยครับว่าบรรยากาศตอนนั้นเนี่ยความสนุกที่มีมันหายไปหมดแล้วครับ ก็นั่งพักอยู่พักหนึ่งครับก็ยังคุยกันไม่รู้เรื่องเนี่ยอยู่สักพักใหญ่ๆครับ แล้วก็เหมือนว่าจะเริ่มดีขึ้น ก็เริ่มพูดเป็นคำมากขึ้นแต่ยังเบลอๆอยู่ยังถามยังตอบได้ไม่ตรงคำถาม แต่ว่าก็เริ่มที่จะมีสติพูดเป็นคำได้แล้ว จนกระทั่งเหมือนอาการเริ่มดีขึ้นเรื่อยๆ คุณพ่อเลยตัดสินใจครับโทรหาคุณนนท์อีกครั้งหนึ่ง ก็เล่าให้คุณนนท์ฟังครับว่าตอนนี้แม่เริ่มดีขึ้นแล้วเริ่มพูดรู้เรื่องแล้ว ก็เอาโทรศัพท์ให้คุณนนท์กับแม่เนี่ยคุยกัน คุณนนท์ก็ถามกับคุณแม่ครับคุยกับคุณแม่ว่าเกิดอะไรขึ้น ปรากฏว่าพอคุณนนท์เนี่ย คุยกับแม่เสร็จรอบเนี่ยครับรอบที่สองเนี่ย แม่เนี่ยตอบคุณนนท์ได้เป็นปกติเลยครับ แม่ก็บอกว่าเฮ้ยก็ไม่ได้เป็นไรนี่ลูกก็มานั่งฉลองกินเลี้ยงกับเพื่อนเนี่ยตามปกติตอนนี้ทุกคนก็กินกันเต็มที่น่าจะไม่ไหวกันแล้วล่ะ เออแล้วหนูเป็นไงบ้างลูกเอออยู่ที่นู่นเป็นยังไงเงินพอใช้ไหมคือคุยกันเป็นปกติครับเหมือนรอบแรกที่เคยคุยกันอ่ะมันไม่ได้เกิดขึ้นเลย ซึ่งตัวคุณนนท์เนี่ยก็งงมากๆนะครับแต่ก็รู้ว่าแม่ตัวเองเนี่ยเป็นคนที่กลัวเรื่องอะไรแบบนี้ ก็เลยทำเป็นคุยปกติไปครับแล้วก็เออไม่มีอะไรแล้วแม่เออแม่ฉลองกับเพื่อนเถอะแล้วก็วางสายไป แล้วจากนั้นครับหลังจากที่วางสายไปเนี่ยพ่อก็มาบอกครับว่าก็ไม่มีใครกินอะไรต่อแล้วก็กินข้าวอีกนิดหน่อยแล้วก็เก็บข้าวของแยกย้ายกันนอนครับ ซึ่งหลังจากนั้นเองครับเหตุการณ์ทุกอย่างเนี่ยก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นเช้าอีกวันหนึ่งทุกคนก็เก็บข้าวเก็บของแล้วก็ออกเดินทางจากรีสอร์ทแห่งนั้นครับ แล้วเรื่องราวเหล่านี้ก็กลายเป็นเรื่องที่นำมาเล่ากันต่อๆครับในครั้งต่อๆไป ที่คุณลุงคุณป้ารวมถึงพ่อกับแม่ของคุณนนท์เนี่ยไปกินเลี้ยงกันครับ คุณนนท์เองที่มีโอกาสได้กลับมาบ้านเนี่ยก็มาถามไถ่แม่ว่ามันเกิดอะไรยังไงขึ้นบ้าง ซึ่งเหตุการณ์ในมุมของคุณแม่นะครับ แม่บอกว่า เธอเนี่ย หลังจากที่กินกับเพื่อนเนี่ยก็รู้สึกว่าตัวเองปวดฉี่ก็เลยชวนเพื่อนว่าไปฉี่ แต่จำได้ถึงแค่นั้นครับ แม่บอกว่าไม่รู้ตัวด้วยซ้ำว่าเดินไปที่น้ำตก ไม่รู้ตัวด้วยซ้ำว่าเดินไปฉี่หลังต้นชา หรือว่าอะไรหลังจากนั้นไม่รู้เรื่องเลยสิ่งที่คุณแม่เห็นก็คือทุกคนเนี่ยยังกินเลี้ยงกันอย่างสนุกสนาน จนกระทั่ง นนท์เนี่ยโทร มาหาพ่อแล้วก็คุยกับแม่ แม่เนี่ยเข้าใจว่าคุณนนท์โทรหาพ่อด้วยซ้ำครับพอคุยกันแม่ก็ถามไถ่ตามปกติคุยเสร็จทุกคนก็แยกย้ายกันไปพักผ่อน นี่คือสิ่ง ที่แม่เข้าใจและแม่เห็นครับ แต่หลังจากนั้นเองครับพอทุกคนพูดอะไรเข้าแม่ก็อ๋อ พอหลายเสียงหลายปากแม่ก็เริ่มที่จะเชื่อครับแล้วหลังจากเหตุการณ์นั้นมาเองครับก็กลายเป็นว่า เรียกว่าแก๊งนี้ละกันแก๊งคุณแม่คุณพ่อคุณลุงเนี่ย คุณนนท์บอกว่าก็ยังคงสังสรรค์กันอยู่นะครับแต่ส่วนใหญ่เนี่ยก็กินกันอยู่บ้านครับนานๆครั้งปีหนึ่งสักครั้งสองครั้งก็ไม่กล้าที่จะไปเที่ยวในสถานที่อะไรที่เป็นแบบนั้นอีกแล้วล่ะครับ